มะบารมี ซึ่ง บุญที่ท่านปลื้มเป็นพิเศษ ในขณะบวชเป็นพระในชาตินั้นก็คือ ได้เย็บจีวรถวายเพื่อนพระภิกษุ การเย็บจีวรในยุคที่ไม่มีเครื่องจักร ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆนะจ๊ะ ฉะนั้นท่านจึงปลื้มปิติในบุญนี้มากเป็นพิเศษ ต่อมาท่านได้บังเกิด ในยุคที่โลกไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น แต่ได้บุญที่ท่านสั่งสมเอาไว้มาก จึงได้พยุงให้ท่าน ดำเนินชีวิต อยู่แต่ในหนทางแห่งการสร้างความดี และยังส่งผล ให้ท่านได้รับบุญซ่อมคันกรด ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย ครั้นมาถึงยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านได้มาเกิดเป็นลูกเศรษฐี ในกุลครนคร ประจำรัฐอวันตี ญาติพี่น้องได้ตั้งชื่อให้ท่านว่า โสนกุติกันนะ เพราะท่านมีตุ้มหู ที่มีราคาแพงถึงหนึ่งโกฏ ถ้าเทียบได้ก็ประมาณสิบล้านบาทของเงินในยุคนี้ เมื่อท่านเติบโตเป็นหนุ่ม ระหว่างที่คนใช้ พานั่งรถชมเมือง บุญก็ได้นำพาให้มาพบ กับพระมหากัจจายนะเถระ จึงมีโอกาสฟังธรรมจากท่าน ครั้นฟังแล้ว ก็เกิดความศรัทธา เลื่อมใสอย่างแรงกล้า ได้สมาทานศีล และยังได้ปวารณาตัว เป็นโยมอุปถากอีกด้วย ต่อมาเศรษฐีหนุ่ม เกิดเบื่อหน่ายชีวิตฆราวาส จึงขอบรรพชาเป็นสามเณร แต่ยังไม่สามารถบวชเป็นพระภิกษุได้ เพราะในสมัยนั้น การนิมนต์พระภิกษุ มานั่งอันดับถึงยี่สิบรูป เพื่อเป็นสักขีพยานในการอุปสมบทนั้น หาได้ยากมาก เนื่องจากยุคต้นๆของพุทธกาล เมืองอวันตีรัฐ ไม่ค่อยมีพระภิกษุ หลังจากได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่กับพระเถระอยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นก็ได้กราบลาไปยังกรุงสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระบรมศาสดาทรงทราบว่า ท่านโสนะ เป็นผู้ที่สั่งสมบุญมาดี จึงได้นิมนต์ให้มาพำนักอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระองค์ ให้ท่านแสดงธรรมให้ฟัง ท่านได้แสดงธรรม ด้วยถ้อยคำน้ำเสียงที่ไพเราะมาก หลังจากได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จึงได้รับการสถาปนาจากพระพุทธองค์ ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุด้วยกัน ในด้านมีน้ำเสียงไพเราะ สมปรารถนาดังที่ตั้งเอาไว้เมื่อแสนกัปปีที่แล้ว เราจะเห็นว่า ผู้มีปัญญา ท่านจะตั้งเป้าหมายชีวิตกันข้ามชาติทีเดียวนะจ๊ะ การจะไปถึงเป้าหมาย ดังที่ตั้งใจเอาไว้นั้น ต้องมีฉันทะ มีความเพียรพยายาม จากนั้นก็ต้องหมั่นประกอบเหตุให้ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ เหมือนชีวิตการสร้างบารมี ของท่านโสนเถระ ที่ท่านเป็นเลิศในด้านเสียงดีกว่าใครๆเพราะได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ชัดเจน ดังนั้น ลูกๆทุกคน ต้องรู้จักประกอบเหตุแห่งการมีเสียงไพเราะเอาไว้ ซึ่งเหตุที่จะทำให้เสียงดี นอกจากแรงอธิษฐานแล้ว ก็ต้องมีวาจาสุภาษิต พูดจริง มีประโยชน์ ประกอบไปด้วยเมตตา เป็นวาจาไพเราะ และพูดถูกการ ประการสำคัญ ทุกถ้อยคำที่พูด ควรเป็นวาจาที่สร้างสรรค์ น้อมนำใจผู้ฟัง ให้ยังลงสู่กระแสธรรม เป็นวาจาที่เป็นไป เพื่อการทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อพูดได้อย่างนี้ จึงจะถือว่า เป็นวาจาที่สูงส่ง และสมบูรณ์ที่สุดนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ได้ภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต